ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Gaming Channel วันนี้ผมจะมานำเสนอ โปรแกรม Excel โปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ผมจริงๆผมเขียนเอามาใช้เองนั่นแหละครับ คือเอาไว้คำนวณค่าประสบการณ์ที่ได้จากการเดิน เควสบอร์ด eden นะครับ ในโปรแกรมนี้เนี่ย จะเหมือนว่าคำนวณให้เรานะครับ ว่าหลังจากที่เราส่ง Quest ไปแล้วเนี่ย เราจะได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะ เราจะได้ level up หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่ต้องการเคลียร์เปอร์เซ็นต์นะ ก่อนลงร้อยชั้น หรือก่อนลงดันอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อจะดูว่าเราต้องลงดันไหนบ้าง เพื่อให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยใกล้ใกล้เคียงกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะครับ โอเค มาดูวิธีการใช้งานกันเลยไหม ก็หลังจากที่คุณผู้ชมโหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Excel ไฟล์ธรรมดานี่แหละ ก็ดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นมา เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็จะเจอกับหน้า instruction นะครับ หน้า instruction เนี่ย คือผมจะบอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ช่องสีเหลืองที่ไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้นะครับ คือช่องที่คุณจะต้องกรอกนะ แล้วก็ช่องสีเขียวคือช่องผลลัพธ์นะที่มันคำนวณมาให้นะครับ เครดิตก็เครดิตผมผมเองเนาะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากคุณมินไอมินอานะที่รวบรวมข้อมูล Quest Spy ไว้ให้ แล้วก็จากเว็บ ไอ อาร์ โอ Wiki นะครับ เรื่อง อี เอ็กซ์ พี ตาราง อี เอ็กซ์ พี นะ มาชีตที่หนึ่งนะครับ ชีตคำนวณ ก็ในหน้านี้เนี่ย คุณจะต้องใส่ base level ปัจจุบันของไปของคุณไปนะครับ ทั้ง level base แล้วก็ level job อ่ายกตัวอย่างเช่น ตัว Warlock ของผมเนี่ยนะครับ base level อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กับอีก ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็ใส่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กับ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับ แล้วก็ job อยู่ที่ ห้าสิบห้า กับอีก เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใส่เข้าไป เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรแกรมนี้ก็จะคำนวณมาให้นะครับว่าที่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยยังต้องการอีก แปดสิบสี่จุดเจ็ดเก้าหก ล้าน อี เอ็กซ์ พี เพื่อจะ level up เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็คล้ายกันของ job ก็จะเหมือนเหมือนกันนะ ดังนั้นเหมือนว่าเราจะต้องการอีก แปดสิบสี่ แปดสิบห้า ล้าน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ในการที่จะ level เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนาะ มาในช่องที่สองตรงนี้ เราก็มาใส่ว่าเรากดคูณอะไรไว้บ้างนะครับ ก็กิจเอ่อค่าประสบการณ์ของเซิร์ฟเนี่ยจะอยู่ผมตั้งไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คงไม่น่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ มีกิจกรรมคูณเซิร์ฟไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ศูนย์ ถ้ามีก็ก็ตามกิจกรรมนะจะ ห้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ว่ากันไป buff วี ไอ พี อันนี้ใครที่มี วี ไอ พี ก็ใส่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่กด buff มะละกอด้วยนะครับ ก็ใส่ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์นะ ใบคูณ base กดไหมนะครับใบคูณ job กดหรือเปล่านะถ้าไม่กดก็ใส่ศูนย์กิจกรรมพิเศษอื่นๆ อย่างเช่นวันที่ผมอัดเนี่ยมีกิจกรรมคูณ Quest ป้า eden นะครับที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใส่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์ไป นะตรงนี้ก็จะบอกได้ว่า จะมีคูณทั้งหมดอะที่เราได้จากตรงนี้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากนั้น ก็จะมาช่องที่สามนะช่องที่สามเนี่ยจะบอกได้ว่า เอ่อ base อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จาก quest ได้มาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราจะต้องมาเลือกใส่เลือก quest กันแล้วว่าเราจะทำ quest ไหนบ้างนะครับ ก็วิธีการเลือก quest ก็ไปที่ชีตนี้เลยชีตสามจุด quest เนี่ยนะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นรายการของ quest ทั้งหมดที่มี เควสบอร์ด eden นะครับ ที่มีทั้งหมดเนี่ยแปดสิบสอง quest นะ มีทั้งแบบ ที่ส่งของแล้วก็ล่า monster นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นโซนไว้ให้นะตาม quest ป้ายเลย อันนี้คือเรียงตาม quest ป้ายนะครับ ก็จะมีชื่อ quest นะครับ level ของ quest มี monster ที่เราต้องกำจัดจำนวนนะ แล้วก็ base อี เอ็กซ์ พี นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เลือก yes หรือ no ในคอลัมน์ K ตรงนี้นะ ที่ผมไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะทำ quest เนี่ย Nightmare ที่แมกมานะครับ แล้วก็มังกรที่แมกมาผมก็ใส่ yes ไป ลาวาเนี่ยผมไม่ส่งดีกว่านะ ประหยัดเงิน ผมก็จะไปทำอะไรอีก เอ่อกระหลัดอย่างเงี้ย อ่ะกระหลัดหนอน Anorian Sting เนี่ย ผมก็ใส่ yes ไปนะครับ วัว อ่ะ Redick Kalisberg Wanderer นี่อันนี้ผมก็ใส่ yes ไป นะพอผมใส่ yes ปุ๊บเนี่ย ตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะคำนวณมาให้ว่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้หลังจากคูณแล้วนะ อันนี้คือ หลังจากที่เรารวมคูณที่เรากดใส่มาในชีตแรกนะครับ รวมคูณแล้วเป็นเท่าไหร่ เราก็จะได้มาตรงนี้นะ เนี่ย ไอ้ตรงยอดเมื่อกี้นะครับ ก็จะขึ้นมาตรงสองเซลล์นี้แหละ ทั้ง base อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ job อี เอ็กซ์ พี นะครับ พอเราคำนวณได้ว่า เราจะได้ base อี เอ็กซ์ พี มาเท่าไหร่เนาะเราก็ โปรแกรมนี้ก็จะคำนวณมาให้นะครับ ว่าหลังจากที่เราส่ง quest เนี่ย level ของเราจะอยู่ที่ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เท่าเดิมนะ แล้วก็ base level เปอร์เซ็นต์นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดสอง นะ จาก ยี่สิบหกจุดเก้า ขึ้นมา สามสิบสองจุดสอง ก็ขึ้นมาประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ประมาณนี้ วิธีการใช้ไม่ยากนะ ไม่ยากเลย คือแบบง่ายมาก แล้วก็บรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเราอยากจะ level up เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต้องใช้อีก เจ็ดสิบแปด ล้าน นะครับ เจ็ดสิบแปด ล้าน ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้คือชีต ชีตแรกนะครับ ชีตคำนวณเปอร์เซ็นต์ ส่วนผมเพิ่มอีกชีตหนึ่งมาให้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์คือชีตคำนวณ rate อ่า อันนี้มันคือคำนวณ rate อะไรนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองอันคือ rate อี เอ็กซ์ พี ต่อนาทีนะครับสำหรับ monster นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสำหรับไอเทมก็คือ อี เอ็กซ์ พี ต่อเซนนีนะ เรามาดู อี เอ็กซ์ พี ต่อเซนนีของไอเทมกันก่อนดีกว่า ง่ายกว่านะครับ ก็ง่ายๆเลยคือไปดูเลยนะครับว่าราคาของลาวา Mystic Horn เนี่ย ราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็เอามาใส่ในช่องสีเหลือง อันนี้ผมใส่มาให้ของ Surf Tor นะครับ ซึ่งราคาไม่ได้อัปเดตหรอกนะ คุณไปใส่เอาเองนะ อย่าลืมอัปเดตนะ บอกว่าอย่าลืมอัปเดตตรงนี้นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะคำนวณมาให้ว่าอย่างเช่น quest ที่สามเนี่ยครับ quest ที่สามคือ quest นี้เนาะ รวบรวมลาวา รวบรวมลาวาใช้หมด สิบ ชิ้นนะครับ base อี เอ็กซ์ พี จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เค อ่า ราคาต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน นะ ดังนั้นเราต้องใช้เงินทั้งหมด เจ็ดหมื่น ถึงจะได้มา หนึ่งร้อยหกสิบ เค อี เอ็กซ์ พี นะครับ ดังนั้นก็จะคำนวณมาให้ว่า อี เอ็กซ์ พี ต่อเซนนีอยู่ที่เท่าไหร่ เลขตรงนี้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตัวอย่างที่ผมโชว์ จะเห็นได้ว่า One Out Magic Scroll เนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อเซนีเยอะที่สุดนะครับ ดังนั้นที่ใครอยากจะประหยัดเงิน ก็ ก็ ก็ซื้อแค่ตัวเยอะๆก็ได้นะ คือซื้อแค่ One Out Magic ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะคำนวณมาให้ว่าถ้าเกิดเราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เงิน เก้าแสนแปดพัน เซนีนะครับ ในการซื้อของแล้วก็ส่ง quest นะ โอเค มาส่วนของ monster ตรงนี้ก็จะเป็นการจับเวลานะครับ คุณจะต้องจับเวลาเองนะ ผมก็ยกตัวอย่างมาให้นะครับ อย่างเช่น ดันน้ำแข็งข้างใน อ่า เนี่ย ผมก็จะตั้งชื่อ สามารถพิมพ์ชื่อตั้งชื่อเองได้นะครับ ไหนนะ ก็คือ quest ที่ผมจะทำใน ในเซตนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะ ผมก็มาดู quest ที่ผมจะทำในดันน้ำแข็งใช่ไหมครับ ดันน้ำแข็งเนี่ยก็จะอยู่ในลาเชลเนาะ เนี่ย ดันน้ำแข็งก็จะมี สโนเวีย ไอซ์ไททันนะครับ แล้วก็ไอตัวยิงไกลๆอ่ะ เออ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ผมก็จะใส่ quest เบอร์ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอาไว้ เนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า <laughs> เดี๋ยวผม อันนี้ผมตั้งชื่อผิดนะครับ ดันน้ำแข็ง ดันน้ำแข็งนอก ดันน้ำแข็งนอก อ่า ดันน้ำแข็งนอกจะมีพวกหมาป่า ใช่ไหมครับ เนี่ยมีหมาป่า ฮิลวิน แล้วก็โคโบลนะครับ มันคือเลข ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ผมก็จะเอาเนี่ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไปใส่นะ ใส่เบอร์ quest เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เวลากี่นาที ในการทำสาม สาม quest นี้ อย่างเช่น อันนี้ก็คือใส่ไป สิบ นาที ก็จะคำนวณมาให้นะครับว่า เอ่อ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จาก สาม ดันนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ใช้เวลา สิบ นาที ดังนั้น base อี เอ็กซ์ พี ต่อนาที หนึ่ง นาทีเนี่ย จะจะได้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าหมื่น นะครับ หรืออันนี้ เอ่อ ผมยกตัวอย่างที่สองก็คือในดันน้ำแข็ง อ่ะ ผมก็ตั้งชื่อในดันน้ำแข็ง อันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ในดันน้ำแข็งเนี่ยก็จะมี ไอตัว ไหนนะ Snowy Snowier นะครับ Ice Titan แล้วก็ กาเซติ นะ เบอร์ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนไอเทมเนี่ยผมไม่นับเพราะมันเป็นไอเทมนะ ไม่ต้องจับเวลา ส่วน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้ ผมก็ใส่เบอร์ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไปนะครับ แล้วตอนไปลงดันเนี่ยผมก็จับเวลาไว้ว่าใช้เวลากี่นาที นี่ผมยกตัวอย่าง เอ่อ แปด นาทีแล้วกันนะครับ สองดันเนี่ยจะทำเสร็จปุ๊บจะได้ อี เอ็กซ์ พี สี่แสนห้าหมื่น ดังนั้น base อี เอ็กซ์ พี ต่อนาทีเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เอาไว้เป็น เอาไว้ให้คุณผู้ชม บันทึกนะครับ บันทึกเองนะว่า เซตที่คุณผู้ชมตั้งนะครับ ใช้เวลากี่นาที แล้ว base อี เอ็กซ์ พี ต่อนาที อยู่ที่เท่าไหร่นะ เผื่อเอาไว้ เป็นข้อมูลนะครับ ว่าจะลงดีไหม จะทำ quest นั้นดีไหม หรือ ข้ามไปเซตนี้ไปเลย ไม่ทำเพราะมันได้ไม่คุ้มเสียเวลาอะไรอย่างนี้ เนาะ ก็หลักๆนะครับ ก็มีสองเนี่ย สองชีต สามชีตเนี้ยนะครับ ที่คุณผู้ชมจะต้อง มา ใส่ข้อมูลนะ ที่จะต้องใช้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ หากใคร ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ผมไว้ด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า Channel ผมอยู่ที่ Happy Gaming Channel นะ ถ้าเกิดจะนำไปเผยเผยแพร่ต่อเนี่ย อย่าลืมให้เครดิตกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่าน หากมีคำแนะนำ หรือว่าสงสัยตรงไหนในการใช้โปรแกรมนี้ ก็คอมเมนต์หรือว่า inbox มาถามได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังคำแนะนำนะ เผื่อจะไปปรับปรุงเป็นเวอร์ชั่นต่อๆไปนะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ part หน้า มีอะไรดีๆผมจะมาฝาก อย่าลืมติดตาม ไว้พบกันครับ บ๊ายบาย